ผู้ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาตอนนี้ไม่สามารถจะพึ่งพานายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารและรัฐบาลของนางแพทองธารได้เพราะสหรัฐอเมริกาเขาไม่เจรจาด้วย สหภาพยุโรปก็ไม่เปิดการเจรจากับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร แพทองธารก็จะคุยได้แต่กับหนึ่ง พม่าลาวกัมพูชา จีน ก็คุยกันได้แค่นี้ และฝั่งที่เราเจรจาการค้ากับจีนนั่นคือเราขาดดุลการค้าทุกปีนะ ปีละล้านล้านมันกี่ปีมาแล้วล่ะครับที่เราขาดดุลนะ ปี 67ก็ขาดดุลไปตั้ง 1,620,000 ล้านบาท 1.62 ล้านล้าน ดังนั้น มันไม่มีประโยชน์นะครับที่จะฟื้นเศรษฐกิจ ได้ด้วยฝีมือของแพทองธารเพราะแพทองธารไม่มีใครคุยด้วย ดังนั้นไอ้การที่ไป ซินเกียงไปดูอุยกูร์ครั้งนี้จึงเปล่าประโยชน์ เสียเงินภาษีที่ใช้เติมน้ำมันเครื่องบิน ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น พอกัดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็กัดผิดตลอดเลยครับตัดสินใจผิดพลาดตั้งแต่ตอนต้นก็ ล้มเหลว เวลาคนมันจะหายนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ